ไม่นั่งทั่วที่ค่ะลูก เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอลูก เดินไหวไหมน่ะ วันนี้คุณครูโทรให้มารับไว นี่ มีอาเจียนสองครั้งเหรอลูก เพื่อนบอกว่าอาเจียนสองครั้ง เหนื่อยเหรอ เดินไม่ไหวแล้วแม่จะอุ้มได้ยังไงล่ะ พ่อก็ไม่ได้มา ฮะ เออ เดินมารอแม่ตรงนี้ แม่จะเอารถมารับ แต่ว่าเข้ามาได้ ประตูปิด ไปใกล้ถึงแล้วลูก
น้ำน่ะ
กินน้ำเหรอ ไปนั่งข้างบน ไอ้นั้นดีๆ นั่งข้างบนม้าหินอ่อนดีๆ
ก็แรกๆ แม่พามานั่ง
โอ้ย
อย่าเดินไกลสิ
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ นั่งรอตรงนี้ โอ้ นี่ นี่นั่งตรงสูงๆ นี่สิ เอา นั่งลง โอ้ เป็นเมื่อยสิย่างฮอดรถบ่เนาะนี่ เอาสิมานอนอยู่สาธารณะลงนี่ โอ้ย
อยากได้น้ำ
ไปหาหมอย่างบ่ไหว ใช้ตัวพอบ่ได้เข้าเวร <laughs> หันหน้ามากันนะพ่อ พ่อ สต็อป หันหน้ามา สต็อป หันหน้ามา โอ้ย บ่ไหวละ วะ โอ้ย ขึ้นรถค่ะแม่ ลงได้บ่บัดนี้ สู้ๆ บ่ลูก สู้ๆ สู้ๆ ซะก่อน ขึ้นรถ สู้ๆ ก่อน สู้ๆ <laughs> ยกหน่อยๆ นี่